ภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ พุทธบารมี ธรรมบารมี สังฆบารมี พุทธเมตตา ธรรมเมตตา สังฆเมตตา อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ เป็นเมตตาอัปปมัญญา รวมกับบุญบารมี ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำมาแล้วทั้งหมด ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้เกิดสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบ โดยธรรม เป็นธรรม ดับมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด ยึดมั่นถือมั่น เป็นอัตตาตัวตน เป็นตัวเรา ของเรา ที่มาขวางพระสัทธรรม ไม่ให้ธรรมกับใจ รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เสียทั้งหมดทั้งสิ้น ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ให้เกิดสัมมาทิฏฐิ ดับมิจฉาทิฏฐิ อวิชชา ความไม่รู้ ให้เป็นวิชา ความรู้แจ้ง ขึ้นมา โดยพลัน ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ให้ดับอวิชชา กิเลส ตัณหา อุปทาน ความยึดมั่นถือมั่น โดยถาวรสิ้นเชิง จนสิ้นสังโยชน์สิบ โดยถาวรสิ้นเชิง ใจกับธรรม ธรรมกับใจ รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นธรรมธาตุ นิพพานธาตุ โดยถาวรสิ้นเชิง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ ฮะ เราถามอะไรถามได้เลย ถามได้เต็มที่
ค่ะก็เพิ่งเพิ่งจะเริ่มอยากจะเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะอยากจะศึกศึกษามาบ้างแต่ว่าเวลาจะนั่งสมาธิเองหรืออยากจะแบบเริ่มต้นอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง
อืม พื้นมาดีมากเลย พื้นพื้นมาดีของเก่ามาดีบุญวาสนาบารมีสร้างมา จิตใจดีจิตใจดีจิตใจดี เรื่องบุญเรื่องทาน มันก็จะเจริญขึ้นเรื่อยๆ เรื่องบุญเรื่องทานไม่ไม่ยาก ทำได้ไม่ยาก ใจดี ต่อไปไปเท่าแก่เนี่ยตอนนี้ก็ไปเท่าแก่เขาเรียกอะไรเท่าแก่เนี่ย เท่าแก่เนี้ย เออต่อไปก็ยิ่งเป็นเท่าแก่เนี้ยเนี่ยยิ่งยิ่งอายุมากขึ้นก็เป็นเท่าแก่เนี้ยมากขึ้น เป็นเท่าแก่เนี้ยอืมดี หายากแบบเนี้ย ตอนนี้ ของเราเนี่ยมัน อย่างเนี้ยมันก็จะใฝ่ไปในทางที่เป็นทำบุญให้ทานรักษาศีลก็ทำอยู่ก็ไม่เรื่องบาปกรรมก็ไม่ได้ ใฝ่ที่ไปทำบาปกรรมเพราะว่ามันไม่มี ไม่มีพวก บาปกรรมกดทับเลย ไปบาปกรรมชั่วก็ไม่มี จิตใจก็ใสดี ใสสะอาดบริสุทธิ์ดีตอนนี้มันก็จะไปทางด้านนั้นน่ะไปเกิดสร้างบุญบารมีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันก็ยังอยากจะเกิดอีกไปเรื่อยๆสร้างบุญบารมีไปเรื่อยๆมันไม่ได้ปรารถนามรรคผลนิพพานในปัจจุบัน มันก็จะยากตรงนี้ยากตรงที่ว่ารอยต่อตรงนี้ว่าเราจะพลิกใจได้ไหมว่า การเกิดมาเป็นทุกข์นะ ถึงเราจะสร้างบุญวาสนาบารมียังไงก็ตาม มันก็มีโอกาสพลาดไป ในขณะบางจิตบางขณะจิตที่เราไม่นิพพานมันก็อาจจะคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีก็พลาดไปตกอบายได้ ดังนั้นมันก็ ถ้าอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ไม่น่าเกิดอีก สังขารมันเป็นทุกข์ตอนนี้เรายังไม่แก่มากถ้าเราแก่มากเดี๋ยวมันจะค่อยๆเจ็บปวดเมื่อย ไม่ไหวเลยนู่นก็ไม่ค่อยดีอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเจ็บปวดเมื่อยเดี๋ยวเป็นโรคนั้นโรคนี้อะไรเงี้ยเราก็เห็นคนคนตายขึ้นเรื่อยๆเรื่องอายุมากเราก็เห็นคนนั้นตายคนนี้ตายแล้วเราก็เริ่มใกล้ตายก็ไปเรื่อยๆเห็นความพลัดพรากเกิดความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเรียกว่าเห็นเทวทูตสี่ เห็นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก เห็นสมณะผู้สงบระงับ ใจเราก็เลยมุ่งเข้าหาความสงบระงับ ไปสู่มรรคผลนิพพานคือความสงบ ร่มเย็น เราก็อยู่ที่ใจเราแล้วเราจะเลือกทางเดินแต่ตอนนี้เรามีสามีมีลูกมีธุรกิจมีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูแลไปเพราะว่ามันนี้มันบุญของของเก่าเราก็ทำมาแล้ว ฝ่ายมีฐานะมีครอบครัวเนี่ยมันคือสร้างมาแล้วไง มันสร้างมาตั้งแต่ภพชาติก่อนๆนะพวกพวกบุญวาสนาบารมีเนี่ยพวกเราเนี่ยบุญและบาปมันสร้างติดกันมาทุกคนนะ มันที่เรามาทุกข์ยากลำบากในภพชาตินี้ก็ มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกเทพเทวดาเกิดมาเป็นมนุษย์ที่ทุกข์ยากลำบากยากจนข้นแค้นแสนสาหัสตาบอดหูหนวกแขนขาขาดพิกลพิการ บ้าใบ้ออทิสติกดาวน์ซินโดรม เพราะว่าบาปกรรมที่เราส่งผลมาแล้วมาได้คู่ครองก็เป็นคู่ครองที่สร้างบาปกรรมมาด้วยกัน ตอนนี้มันก็ เกิดมาก็ทุกข์ยากลำบากถ้าเกิดมามีคู่ครองมีลูกมีอะไรเกิดมาก็ทุกข์ยากลำบากด้วยกันเพราะว่ามันเป็น มันเป็นการทำบาปกรรมมาด้วยกัน เวลามันภพชาตินี้ก็เลยกลายเป็นมามารับบาปข้อกรรมด้วยกันอันนี้เป็นมัน โอ้โหแสนสาหัสอันนี้แสนสาหัส แสนสาหัสแต่ถ้าเป็นฝ่ายบุญกุศลมาด้วยกันโอ้มันก็ดีสบายสุขสบายไป มีตัวเองก็มีบุญวาสนาบารมีอยู่แล้ว ใจบุญใจเบิกในบุญไม่ค่อยคิดมาก ก็คือมี จิตใจดีงาม เมตตา อ่อนโยน แล้วก็ ดีใจใฝ่บุญกุศล อันนี้เป็นของบุญเก่านะบุญวาสนาบารมีแต่เก่าแล้วมาได้คู่ครองก็เป็นคู่ครองที่ดีได้ลูกหลานก็เป็นลูกหลานที่ดีเพราะว่ามันเป็นสร้างบุญบารมีมาเก่า สร้างบุญวาสนาบารมีมาเก่าอย่างเงี้ยมันก็จะได้ดีก็ดีเรื่อยไปตระกูลก็จะดีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่ฝ่ายบาปกรรมก็โอ้โหมันได้ตัวเองก็ไม่ดีมาได้คู่ครองก็ไม่ดีลูกหลานมาไม่ดีแย่หมดเลยทั้งหมดตอนนี้ก็ทุกข์ยากลำบากแสนสาหัส ตอนนี้ก็ฆ่ากันเองก็มีฆ่าพ่อแม่ก็มี มันก็ กรรมมันทำกรรมมา กรรมทั้งหลายเนี่ยแต่คนไม่ค่อยกลัวกรรมนะ สอนสอนยังไงคนก็คิดว่าเอาแค่ในปัจจุบันกูสบายใจก็พอแล้วอยากจะคิดทำอะไรก็เอาสบายใจเอาที่ได้อย่างเดียวจะเกิดเกิดไปเป็นอะไรข้างหน้าไม่สนใจ ผู้ที่คิดอย่างนี้ก็มี วันนั้นโอ้โหเวลาเขามีความเป็นอยู่ตายแล้วก็มีความเป็นอยู่ในปัจจุบันก็ทุกข์ยากลำบากตายไปแล้วก็ทุกข์ยากลำบากเกิดมาใหม่ก็ทุกข์ยากลำบากไปได้คู่ครองก็ทุกข์ยากลำบากได้ลูกได้หลานก็ทุกข์ยากลำบากโอ้นี่ก็แสนสาหัสไปเรื่อยๆจมอยู่แต่ อันเนี้ยแต่อบายเกิดมาเป็นฝ่ายมนุษย์ก็ทุกข์ยากลำบากในฝ่ายอบาย ยากจนคนแค้นแสนสาหัส ไม่มีใครเลี้ยงดู มีลูกมีหลานมีอะไรก็หนีออกไปหมด เป็นคนไข้ติดเตียงอยู่คนเดียวไม่มีใครเลี้ยงดู แย่ไปหมดเลย ทุกข์ยากลำบากซัดเซพเนจรมีอะไรก็หมดหมดเนื้อหมดตัว อันนี้มันก็คือกรรมเก่า กรรมกรรม แต่ในพวกที่ทำอย่างเงี้ยในภพชาติปัจจุบันหากลัวไม่หรอกไม่กลัวหรอก เนี่ยแต่เราดีอยู่ในฝ่ายบุญตอนนี้มันก็อยู่ของเราเนี่ยก็ฝ่ายที่จะเลือกอะ เลือกว่ามาเราจะสร้างบุญกุศลไปเกิดอีกเกิดอีกเกิดอีกอย่างเงี้ยเกิดตายเกิดตายเกิดตายต้องมาแก่มาเจ็บมาตายมาพัดพราก แล้วบางขณะ มันคนเราไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ยเราสร้างบุญวาสนาบารมีเกิดตายเกิดตายแม้แต่ทำบุญให้ทานทำบุญให้ทานก็ผิดศีลธรรมก็ไม่ไม่ได้ไปผิดศีลผิดธรรมแต่เราเนื่องจากยังไม่เป็นพระอรหันต์บางทีเราคิดเราพูดเรากระทำก็อาจจะไปผิดศีลห้าได้มันก็จะเรียกว่าไปไปต่ำได้อีกอ่ะ ก็มีโอกาสไปต่ำระหว่างเดินทาง นั้นเราก็กลัวบุญไอ้กลัวบาปกรรมที่จะเกิดขึ้นด้วยแล้วกลัวการเกิดอีกแล้วก็ หลงไปกับความคิดความปรุงแต่งไปสร้างบาปกรรม ก็ การเกิดมาก็ต้องมาเนี่ยมาแก่มาเจ็บมาตายมาพลาดมาทุกข์อีกทุกข์อีก แสวงหาความสงบร่มเย็นดีกว่าสุดท้ายก็แสวงหาความสงบร่มเย็นในจิตใจความใจที่สงบร่มเย็นก็นิพพานไม่พ้นจาก ทุกข์พ้นจากเหนือสุขขึ้นไปเหนือสุขเหนือทุกข์ขึ้นไปเป็นความสงบร่มเย็นเป็นสมณะสมณะแปลว่าผู้สงบคือใจอะเป็นสมณะ สมณะไม่ได้หมายถึงไอ้ ผู้ ไอ้ผ้าเหลืองที่ห่มอย่างเดียวคือใจเป็นสมณะคือบวชใจเป็นพระที่ใจเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เป็นพระที่ใจใจก็สงบร่มเย็น อ่าอันเนี้ยก็ลวดเลยบอกมาตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่ ฝ่ายอบายมันจนถึง สวรรค์แล้วก็ถึงนิพพานเลยเข้าใจไหมอ่ะ
ก็พอพอแต่เพียงแต่ว่าเวลาจะเริ่มอยากอยากบาง ขณะอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าช่วงนี้เราวุ่นวายเราอยากจะเริ่มที่จะนั่งหรือเริ่มปฏิบัติบ้างอะไรเงี้ยบางทีรู้สึกว่ามันมันมันทำไม่ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็ อย่างเราเนี่ยไม่ยากก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเย็นเย็น หายใจเข้าพุทหายใจออกโธใจเย็นเย็นไม่ใช่ใจเย็นเย็นเหมือนน้ำต้มไก่นะ <laughs> บางคนเป็นใจเย็นใจร้อนมากเลยทำใจเย็นเย็นอย่าไปคาดหวังว่าจะสงบไม่สงบ มันจะเป็นยังไงก็จะไปคาดหวังปัจจุบันหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เดี๋ยวมันก็จะเข้าใจเองแหละ ไม่ยากหรอก เนาะเคยทำไหม
เคยค่ะ
อืมอย่างเงี้ยเนี่ย
แต่ว่าหลังๆไม่ได้ทำมานานเลย
เออก็อย่างเงี้ยนะทำทุกวันเหมือนหายใจเข้าออกอ่ะมันกินน้ำอ่ะ
ค่ะ
มันกินข้าวทำทุกวันเป็นจะเป็นเรื่องปกตินิสัย ตอนนี้ต่อไปพอทำอะไรเดินทางไปไหนมาไหนนั่งรถเนี่ยสามีเป็นคนเป็นคนขับเราก็ถ้าเราไม่ช่วยดูทางเราก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนอกจากจะช่วยกันดูทาง เนี่ยแต่แม้แต่ช่วยกันดูทางข้างในเราก็ยังได้นะเราก็ยังทำได้ ตาก็มองช่วยกันดูทางเนี่ยแต่ถ้าตามองแล้วขณะที่เราไม่ไม่ได้คุยกันเราก็ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธใจเย็นเย็นแล้วก็ตาช่วยมองทางได้แล้วขับรถกลับกลางคืนเงี้ยเราก็ เออช่วยช่วยมองทางแล้วเราก็แล้วก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธใจเย็นเย็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยทำไปเงี้ยเรื่อยๆเดี๋ยวก็ค่อยๆมาหาหลวงตาเดี๋ยวก็ค่อยๆสอนต่อไปเรื่อยๆใจมันจะค่อยๆสงบร่มเย็นแล้วมันก็จะง่ายขึ้น เนาะ เอาคนอื่นว่าไงอ่ะคนอื่นว่าอ่ะ ถามได้ทุกเรื่องอ่ะทุกคำถามมีคำตอบ อย่าให้เสียเวลาเดี๋ยวมันดึก ทุกคำถามมีคำตอบ โลกธาตุยังเงียบสงบสงัดอยู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะ กราบขอโอกาสองค์หลวงตา องค์หลวงปู่ครูบาแม่ชีและญาติโยมทุกท่านเจ้าค่ะ ก็เห็น เห็นใจที่มันมีตัวเรา เข้าไปกับใจที่เป็นใจ แบบนี้เจ้าค่ะ เห็นได้ ชัดเจนเจ้าค่ะ พอเหมือนงวดที่แล้วที่องค์หลวงตาบอกว่ามัน มันเหมือนว่าเราไปยึดใจยึด รู้ อันนี้เอาไว้ แต่ใจที่มัน ไม่มีตัวเรา ไปทำไปมันก็เป็นของมันเอง แล้ว มันก็เห็น เหมือนทุกสรรพสิ่งมันเกิดเองดับเอง ในใจ ที่เป็นใจนี้เจ้าค่ะ
ของจันทิมามันคล้ายๆงี้ มันเหมือนกับว่าเราละ จากความเมื่อก่อนเนี้ยเมื่อก่อนมาก่อนเราปฏิบัติธรรมเราก็จะยุ่งวุ่นวายแต่ญาติพี่น้องเนาะ
เจ้าค่ะ
ยุ่งวุ่นวายเรื่องธุรกิจเรื่องการงานเนี่ยยุ่งวุ่นวายแต่ญาติพี่น้อง ลูกหลานเราไม่มีลูกมันไม่มีสามีไม่มีลูกเลยห่วงใยพี่น้องให้หมดนะ แล้วก็หลานเนี่ยห่วงใยหมดเลย แล้วต่อมาเนี่ยมาอยู่ปฏิบัติธรรมของหลวงตาเนี่ยมันค่อยๆค่อยๆก็มา รู้เท่าทันจิตใจตัวเองเข้าเข้ามาไม่ที่จะส่งจิตออกนอกไปยุ่งใยห่วงใยรักใคร่ผูกพันกังวลคนนั้นคนนี้ไปช่วยเขาคิดติดแข่งข่าววุ่นวายไปหมดเลย
เจ้าค่ะ
ตอนนี้มันก็ค่อย คล้ายๆจิตใจนะมันที่จะส่งจิตออกนอกไปยุ่งวุ่นวายห่วงใยกังวลคนนั้นคนนี้มันก็ค่อยหดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามา
เจ้าค่ะ
มันหดตัวเข้ามาด้วยด้วยการรู้เท่าทัน
ค่ะ
และด้วยการเห็นสัจธรรมความจริงว่ามันมันเกิดก็ต้องตายมีก็ต้องจากพบกันก็ต้องพลัดพราก ที่มีชีวิตอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็ทุกอย่างนะมันก็เป็นสมมุติสุดท้ายก็เกิดมาก็ต้องตายพบกันก็ต้องก็ต้องจากมีก็ต้องพลัดพรากจากกันไปพบกันก็พลัดพรากจากกันไป นี่คือสัจธรรมความจริงที่มีอยู่ทั้งหมดในทุกวันนี้สุดท้ายก็จบลงโดยที่ต้องจากพลัดพรากจากทุกสิ่งไป แล้วสุดท้ายร่างกายจิตใจเราก็ต้องพลัดพรากจากมันไป จากที่มาก็เข้าใจอย่างนี้โดยใจและบวกกับการรู้เท่าทันด้วย
เจ้าค่ะ
มันก็เลยเข้ามาสู่ใจที่ ที่ ไม่ส่งจิตออกนอกเข้าไปวุ่นวายกับอะไร
เจ้าค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่ส่งจิตนอกตัวออกไปนอกตัว ไปยุ่งวุ่นวายไปด้วยความรักความชังความห่วงใยรักใคร่ผูกพันไปที่เขาคิดคิดเต้นข่าววุ่นวายไปหมดอ่ะ อันนี้มันเมื่อก่อนนั้นมันก็จะน้อยลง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 ก็แล้วไอ้ที่เข้ามายุ่งวุ่นวายกับอาการของกายอาการของใจก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลงเนี่ยมันตั้งแต่นอกตัว ส่งจิตออกนอกไปยุ่งวุ่นวายไปยึดถือไปรักใคร่ผูกพันห่วงใยกังวลเลยแหละออกไปนอกตัวแล้วก็ค่อยถอยเข้ามา ด้วยความรู้เท่าทันและได้เห็นว่ามันสัจธรรมความจริงว่าทุกสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยง เกิดก็ต้องตายมีก็ต้องจากพบกันก็ต้องพลัดพรากไม่ช้าไม่เร็วก็ต้องสุดท้ายเราก็ต้องพลัดพรากจากทุกสิ่งไป แล้วมันก็ค่อยถอยเข้ามามาที่ร่างกายจิตใจตัวเองแล้วมายุ่งวุ่นวายกับร่างกายตัวเองกลัวห่วงว่าจะจะตายจะเป็นนั่นจะเป็นนี่สุขภาพจะเป็นนั่นนี่มันก็เริ่มไม่ห่วงเพราะว่ายอมรับความจริงได้ว่าที่สุดเกิดก็ต้องตาย มีก็ต้องจากพบกันก็ต้องพลัดพรากไม่มีสิ่งใดเลยยึดมั่นถือมั่นไว้ได้ ก็ค่อยถอยเข้ามาหาจิตใจ ไม่ห่วงร่างกายที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยเท่าไหร่มีก็รักษาไปเป็นอะไรก็รักษาไปตามตามเหตุตามปัจจัยรักษาหายก็หายไม่หายก็ตายก็ค่อยยอมรับได้แล้วมันก็ค่อยๆเข้ามาที่จิตมันยุ่งวุ่นวายกับอาการของจิตอยากให้จิตดีไม่อยากให้จิตไม่ดี มาเป็นอย่างนี้นานพักใหญ่เลย หลวงตาก็บอกว่ามันยึดจิตวุ่นวายกับจิตอยากให้ให้จิตดี ไม่อยากให้จิตไม่ดี
เจ้าค่ะ
เอาตอนนี้ก็คอยรู้เท่าทันรู้เท่าทันไม่ไม่ส่งจิตออกนอกไปยุ่งวุ่นวายกับอาการของจิต รู้เท่าทันเข้าไปเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยแล้วพยายามมาอยู่กับรู้ ที่ไม่ส่งจิตออกนอกไปสุดท้ายก็มาเป็นใจรักษาใจพยายามรักษาใจของตัวเอง ให้มันสะอาดบริสุทธิ์ไม่ไม่ให้เกาะเกี่ยวพัวพันไม่ให้ส่งจิตออกนอกไปด้วยความรักติดติดด้วยความรักความชัง ก็ปฏิบัติถูกต้องนะดีมากมาถึงขั้นนี้แล้ว มาถึงขั้น ตอนเนี้ย มันเหมือนกับว่า มันมันค่อยๆหดเข้ามาจนกระทั่งสุดท้ายมันมา รักษาใจตัวเอง แต่ที่มายังไม่ปล่อย ยังมารักษาใจตัวเอง ยังไม่ปล่อย มันมีตัวตนของผู้รักษา อย่างนี้มันก็ยังไม่สิ้นทุกข์อ่ะ เพราะมันมันอาจารย์ที่มาก็สังเกตบุคลิกเราเองได้คือพระอรหันต์เนี่ย บุคลิกท่านไม่เปลี่ยนนะ แต่ใจของท่านเนี่ยไม่มีตัวตนไม่ยึดเป็นตัวเป็นตนตัวเราของเราท่านไม่มีตัวไม่ยึดเป็นตัวเป็นตนไม่ไม่ไม่ได้ยึดไม่ยึดอะไรภายนอกก็ไม่ยึดร่างกายจิตใจแล้วก็ไม่สุดท้ายก็ไม่ยึดใจของตัวเองด้วย นี่คือพระอรหันต์ แต่จันทิมาเนี่ยคือ บุคลิกเปลี่ยนเนี่ยโดยที่ยังไม่ ยังไม่สิ้นยึด คือเปลี่ยนบุคลิกแต่ แต่ใจกลับไม่สิ้นยึดอันนี้มันผิดนะคือบุคลิกอรหันต์นั้นไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน แต่ใจของท่านสิ้นยึดคือไม่ยึดคือไม่ส่งจิตนอกไปยึดห่วงใยกังวลอะไรภายนอกแล้วก็ร่างกายแล้วก็จิตใจเห็นว่าทุกมันไม่เที่ยงนะ สิ่งใหญ่ภายนอกก็ไม่เที่ยงเกิดก็ต้องตายมีก็ต้องจากพบก็ต้องพลัดพรากไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้แล้วก็มาร่างกายจิตใจก็เห็นว่าเกิดก็ต้องตายมีมีร่างกายนี้ก็ต้องจากพบร่างกายนี้ก็ต้องพลัดพรากต่อมาก็จิต อาการของจิตที่อยากให้จิตดีมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะตุใต้ต้องก็ดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวไม่ดีก็ยอมรับมันได้ก็เข้ามาหาใจ เดี๋ยวนี้ก็พยายามรักษาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ไม่ไม่ให้ยึดอะไรให้เป็นทุกข์ มันก็ยังมีตัวยึดอยู่ ไอ้ตัวเนี้ยมันมันเนื่องจากเราก็ใจผิดอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเราไปเปลี่ยนบุคลิกข้างนอก คือบุคลิกของจันทิมาเนี่ยคือเป็นบุคลิกที่เป็นเป็นผู้หญิงที่คล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียว คิดเร็วทำอะไรเร็ว ปากก็เร็วด้วย ก็คือปกตินะเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติบุคลิกนะ แต่ใจไม่ยึดไงแล้วก็แล้วไป แต่จันทิมาบุคลิกเปลี่ยนนะ เปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนช้า พูดช้าคิดช้า ช้า เวลาพูดอะไรก็ช้าจะตกกันบ้านหลวงตาก็พูดจะช้า ไม่ใช่บุคลิกที่แท้จริงของจันทิมา จันทิมาปกติเป็นคนเร็วมาก เป็นคนเร็วนะ เร็วใช่ไหมหน่อยเนาะเวลาไปไปไปอุปถากไปจาริกไปอะไรเนี่ยจันทิมานี่เร็วมากเลยเนี่ยคือขนาดพวก ร้านอาหารพวกไอ้ภัตตาคารอะไรพวกพวกพวกที่ร้านอาหารเนี่ยที่ตามร้านอาหารเนี่ย เขายังทำอาหารไม่มันเอาของเอาอาหารมาส่งทำทำกับข้าวทำอะไรมาไม่ไม่ถูกไม่ทันใจจันทิมาจันทิมาบุกเข้าไปในครัวไปจัดการหมดเลย ไปไปทั้งถ้วยชามทั้ง ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำเนี่ยเข้าไปจัดการหมดเนี่ยเรียกว่าในภัตตาคารในในร้านอาหารในจันทิมาบุกเข้าไปในครัวหมดเลยทำหมดเลยคือมันเร็ว เป็นคนเร็วมันไม่ทันใจ บุกไปหมดอะเป็นคนเร็วคิดอะไรเร็วทำอะไรเร็ว แต่พอเป็นธรรมปุ๊บจันทิมา ช้า เออจันทิมาแบ่งภาคระหว่างโลกกับธรรมเวลาเป็นโลกจันทิมาเร็วมากแต่พอเป็นธรรม จันทิมาแบ่งว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาธรรมเป็นธรรมเป็นช่วงปฏิบัติธรรมมาอยู่วัดจันทิมาช้า เวลาเวลาออกไปจากไปข้างนอกก็เร็วมากเลย แต่พอตอนนี้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงปฏิบัติธรรมจันทิมาช้า มันถูกไหม โอ้ยมันสิ้นยึดที่ใจมันไม่ใช่ทำให้บุคลิกมันเปลี่ยนไปตาม ตามสภาพเหตุการณ์ อย่างนั้น ใจมันสิ้นยึดทำอะไรมันก็สิ้นยึดบุคลิกก็บุคลิกเดิมอยู่อยู่บ้านมันก็เร็วอยู่ในวัดก็เร็วทำอะไรมันก็เร็วแต่ใจมันสิ้นยึดแค่นั้นแน่แต่เนี่ยอยู่วัดตอนนี้เป็นช่วงมาปฏิบัติธรรมช้า อยู่บ้านเร็วอย่างงี้ไม่ถูกไงเนี่ยเนี่ยคนที่ปฏิบัติธรรมในประเทศไทยนะ ไม่หรือว่าต่างประชาติด้วยบางที ในการปฏิบัติธรรมที่ผิดอ่ะเข้าใจผิดอ่ะเนี่ย คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ เข้าใจการปฏิบัติธรรมที่ผิดอ่ะ คือ ไปเปลี่ยนบุคลิกตัวเองอะแต่ใจข้างในไม่เปลี่ยนไม่สิ้นยึดแต่ข้างในข้างนอกก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว แต่เปลี่ยนนะแต่ใจข้างในไม่สิ้นยึดนะ คือเราเคยเห็นมาหลายคนเราสอนมายี่สิบกว่าปี เนี่ย แต่ละคนเนี่ยเปลี่ยนบุคลิกตัวเองแต่จิตใจยังไม่สิ้นยึด คือเคยเป็นคนที่มีลักษณะเราดูแล้วลักษณะที่ เราพิจารณาดูเป็นคนคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียวมากโอ้โหมีคนมีสติปัญญา น่าจะเคยเป็นผู้จัดการใหญ่เป็นบอสเป็นอะไรมาแล้วอะไรเงี้ย เอ้ยทำไมมันช้าแบบนี้ ช้าพูดด้วยก็ช้าหันก็ช้าตาก็ไม่กอกเวลาจะหันก็หันทั้งตัวเลยแข็งทั้งตัว พูดก็ช้าพูดอะไรก็เนิบเนิบเราก็ไม่ทันใจเลย พูดไม่ทันใจว่าเราเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราเป็นพระอรหันต์จำนวนเราไปอยู่กับท่านหลายองค์เมื่อก่อนเนี่ย ไม่เห็นท่านพูดช้าสักองค์หนึ่งอะ สมัยก่อนเนี่ยเราไปอยู่เนี่ยอย่างเช่นท่านมรณภาพไปแล้วที่เราไปไปถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่านมั่งไปสนทนาธรรมกับท่านมั่งตั้งแต่หลวงปู่ขาววนรโยวัดถ้ำกองเพลหลวงปู่เทศเทศลังสีวัดหินมาเป้หลวงปู่เหรียญหลวงตามหาบัวโอ้โหเร็วมากหลวงตามหาบัวเนี่ยเนี่ยหลวงปู่เจี้ยนเราไปหาท่านจะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เลยท่านดุมากเร็วมากอย่างเงี้ยแล้วก็ หลวงปู่ล่าเนี่ยใจดีหลวงปู่ล่าใจดีนะหลวงปู่ล่าเขมปะโตใจดีอย่างเงี้ย หลวงปู่คำตันหลวงปู่จันทาถาวโรหลวงปู่อ่ำธรรมกาโม ก็ไปหาหมดแล้วไปอยู่หมดไปอยู่ไปไปสนทนาธรรมไปถวายตัวเป็นลูกท่านลูกศิษย์ท่านหลายองค์ ในปัจจุบันปู่อว่านหลวงปู่ลี หลวงปู่เนตร นี่ก็บุคลิกของท่านเป็นของใครของมันนะเป็นเฉพาะตน แต่ท่านบุคลิกท่านเนี่ยไว้เป็นตามบุคลิกของท่านนั่นแหละ แต่ใจของท่านสิ้นยึด แต่พวกปฏิบัติธรรมอื่นๆทั่วไป คือใจไม่ทันสิ้นยึดเลยบุคลิกเปลี่ยนไปแล้วช้าตาไม่กอกแล้วไม่เคยเห็นพระหลานเป็นอย่างนี้ ปฏิบัติอะไรว่าช้าตาไม่กอกพูดกับเนิบเนิบคางยานเลยโอ้ยเราถามว่าเนี่ยเราสังเกตดูเจ้าเนี่ย สมัยก่อนเจ้าจะเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวสามารถน่าน่าจะเป็นผู้จัดการนะ น่าจะเคยบริหารกิจการเป็นผู้นำคนทำไมตอนนี้มันช้ามากเลยเราเห็นเนี่ยเราไหนเราถามประวัติได้เป็นไงโอ้เมื่อก่อนเนี่ยหนูเป็นผู้จัดการบริษัทตั้งหลายบริษัท อ้าวหนูเป็นผู้จัดการบริษัทหลายบริษัททำไมมันช้าๆตาไม่กอกเนิบเนิบหันซ้ายหันขวาเนิบเนิบเงี้ยมันจะทันคนเหรอแล้วหนูจะจำอะไรได้จะสั่งการอะไรได้เหรอไม่ได้เหรออ้าวทำไมเงี้ย แล้วเมื่อก่อนเนี่ยพูดโทรศัพท์ทีอุ้ยไม่ไม่ต้องจำเบอร์เลยไม่ต้องจำเบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องเมมใส่ใส่ที่ที่ที่บันทึกเบอร์โทรศัพท์เลยจำได้หมดนะโทรศัพท์คนนั้นคนนี้คนนี้แล้วบางทีคุยทีสองเครื่องเลย คุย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 ทีสองเครื่องเลยเก่งมากหัวสมองคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียว อ้าวแล้วทำไมเป็นแบบนี้บุคลิกมันช้าเงี้ย ช้าแต่เมื่อไหร่อ่ะช้าเมื่อตอนตัดสินใจลาออกจากผู้จัดการบริษัทมาปฏิบัติธรรม <laughs> พอเริ่มลาออกจากบริษัทมาลาออกจากปลดเกษียณทุกตำแหน่งแล้วก็มาปฏิบัติธรรม แล้วก็ช้าตั้งแต่นั้นมาอ้าวทำไมเป็นแบบนี้พอพอปฏิบัติธรรมแล้วช้าก็ผู้ปฏิบัติธรรมต้องสำรวม <laughs> สำรวมอะไรของเจ้าสำรวม หันก็ไม่หันตาก็ไม่กอกนี่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่สำรวมใจที่มันแลบส่งออกไปยึดบ้านถือบ้านส่งจิตออกนอกแต่นี่มันสำรวมกิริยาท่าทางจนแข็งทื่อมันคนละเรื่องกันสำรวมใจหมายถึงว่าใจไม่ส่งจิตออกนอกไปยุ่งวุ่นวายเกาะเกี่ยวพัวพันญาติพี่น้องคนนั้นคนนี้ไปช่วยเขาคิดคิดแทนเขาโทรศัพท์จ้าละวันทั้งวันเนี่ยเรียกว่าอะไรเป็นประชาสัมพันธ์หรือเป็นปฏิคมทั้งวัน คุยแต่โทรศัพท์ทั้งวัน เป็นปฏิคมเป็นประชาสัมพันธ์แต่ไอ้นี่เดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาไม่เรียกนั่นนะเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะไอ้ที่วันไอ้เด็ดเน็ตเขาเรียกอะไรนะ อะ ยูทูบเบอร์อะไรนะทำตัวเป็นยูทูบเบอร์เป็นทำเป็น อะไรติดต่อทำเป็น เน็ตไอดอลหรือว่าอะไรไม่ค่อยรู้ภาษาเลยสมัยใหม่เนี่ย คือ อดไม่ได้ต้องโทรศัพท์ทั้งวันเนี่ยเรื่องของอะไรมันต้องรู้เรื่องเขาไปหมดอ่ะไม่ว่าใครเป็นเป็นอะไรกับใครที่ไหนอย่างไรรู้เรื่องเขาไปหมดเลยในโลกนี้แต่ไม่รู้เรื่องอย่างเดียวเรื่องใจตัวเอง แต่พระหลานเนี่ยท่านในในเรื่องในโลกโลกท่านไม่ค่อยวุ่นวายไม่ค่อยรู้เรื่องเขาไปหรอกแต่ท่านรู้ใจของตัวเองมันตรงกันข้าม ท่านรู้ใจของตัวท่านตัวเองแล้วก็ท่านสิ้นยึด ว่าใจของท่านส่งจิตออกนอกไปหาเข้าไปไปอยากคนนั้นไปอยากนี่อยากกับคนนั้นนี่อยากพูดอยากคุยอยากอยากนั่นอยากช่วยเหลืออะไรเขาเนี่ยเออพระหลานท่านดูใจตัวเองแล้วท่านก็สิ้นอยากแล้วนิพพานไป แต่พวกปฏิบัติธรรมเดี๋ยวนี้ไม่รู้ไงมันไปกลายเป็นไปปฏิบัติที่กิริยากายภายนอกแต่จิตใจมันไม่มันมีแต่ความอยาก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  มันคนละตรงกันข้ามเห็นยุ่งวุ่นวายโทรศัพท์ทั้งวัน ประชาสัมพันธ์ทั้งวัน วุ่นวายไปหมดอ่ะ แต่นี้แต่ตัวเองอ่ะบอกว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแต่ใจข้างในวุ่นวาย กิริยาการภายนอกเข้าหมดเฉยอย่างเงี้ยมันผิดนะผิดพวกนี้เขาจะผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เข้าใจผิดคนละด้านเลยกลับด้านใช่ป่ะอาจารย์ที่มา
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะเถียงได้นะหลวงตาพูดผิดยังไงแต่ละคนเนี่ยหลวงตาบอกแล้วอะถ้ามันไม่ถูกยังไงเถียงได้เถียงได้ อนุญาตให้เถียง
ได้เจ้าค่ะมันรักษาใจ
เออเออเออ
ทำให้เรา
คือเห็นว่าหลวงตาพูดไม่ถูกไงค้านได้นะเออเออ เพราะว่ามันรักษาใจพอรักษาใจมันกลายเป็นรักษาใจแล้วมันเปลี่ยนบุคลิกเราด้วยไง มันไม่ใช่พระหลานท่านไม่ได้เปลี่ยนบุคลิกแต่ท่านเนี่ย
เจ้าค่ะ
ใจของท่านสิ้นยึด
เจ้าค่ะ
ท่านดูใจของท่าน ว่ามันมันมันส่งจิตออกนอกไปยุ่งวุ่นวายไปช่วยเขาคิดคิดเต้นเขาห่วงใยรักใคร่ผูกพันวุ่นวายไปหมดโอ้ย อะไรมายุ่งกับคนนั้นไปหมดเนี่ยที่เขาเรียกว่าครูบาอาจารย์หลวงตาท่านใช้เขาเสือก เสือก เสือกไปทุกเรื่อง เสือกสอดรู้สอดเห็นเสือกไปทุกเรื่องอันนั้นแหละท่านผู้ว่าเจ็บๆว่าจำๆแต่เราว่าเท่าไหร่พวกไม่สะเทือน ใจป่ะครับ
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เออรักษาใจอยู่จันที่มาเอ้ย
คือกัลยาณมิตรบอกให้หนูเอาแบตออกสักตัวหนึ่งหนูก็เอาแบตออก บอกว่าหนูเร็วจนก็ทำอะไรไม่ถูก หนูก็เลยเอาแบตออกตัวหนึ่ง
เขาบอกเอาแบต
แบตเตอรี่เจ้าค่ะ
แบตเตอรี่มันหายไปตัวหนึ่งก็เลยช้าเลย
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงตา
สาธุสาธุ เพราะปกติจันที่มาเขาคล่องเป็นคนคล่องมาก มัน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 เฉื่อยชาไป มันไปรักษาใจ มันก็เลยพอพอใจมันมันไปรักษาใจมันนิ่งเฉยเอาบุคลิกมันเปลี่ยนมัน มันไปบล็อกอะก็เรียกไปบล็อกใจตัวเอง พูดมันก็เริ่มช้า ไปบล็อก พอเข้าโหมดลืมลืมลืมบล็อกใจตัวเองโอ้โหคล่องมากเลย มันลืมบล็อกใจตัวเอง